นะครับ ดีดให้นารากรกระชากเข้าไปในกรอบเขตโทษและลูกนี้ เอ้าไปเกี่ยวมาได้แล้วซัดเลยลูกนี้เรียบร้อย1-0ครับขึ้นนำเร็วเลยนะครับอยุธยาโอ้โห มาดูครับลูกแต่มุมนี้ขึ้นมาโขกเรียบร้อยเลยครับ2-0โอ้โห แล้วใครลูกนี้ น่าจะเป็นเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
เอาจังหวะนี้
ยิงทีเอาเลยเรียบร้อยเลยครับ 3-0 โอ้โหอะไรกันครับวันนี้ โอ้โห24 นาทีแรกนะครับเป็นอยุธยาทีมเยือนขึ้นนำ3-0
มาได้ยังไงเป็นจังหวะที่ พัสกรเนี่ยไปช่วยตัดบอลนะครับเนี่ยครับสกัดแล้วก็ เป็นณัฐพลต่อมาที่ใครยิง
ศิริศักดิ์ โดนไล่ครับตรงนี้ศิริศักดิ์เอ้ากลายเป็นดูครับโอ้โหไปดันแล้วก็ซัดเข้าไปนี่ 4-0 เลยครับโอ้ย อะไรกันครับ รณยศเปิดเข้ามาเสาแรกนี่มีเวลลิงตันครับยืนดัก ครับเก็บได้ปั่นเข้ามาอีกทีหนึ่งคราวนี้มองหน้าประตูยิงเข้าไปครับตีไข่แตกได้สำเร็จครับ เป็น1-4ครับ
เวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆนี่โอกาสที่อยุธยาเองจะ เก็บ3แต้มก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับแต่ว่ามาดูครับวันนี้จะมีแฮตทริกไหมเรียบร้อยครับโอ้โหทำได้สำเร็จครับตอนนี้ขึ้นนำเป็นดาวซัลโวสูงสุดแล้วนะครับขอคืนไหมรณพีโดนไล่เหมือนกันครับ หมดเวลาแล้วครับตอนนี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับวันนี้ที่สนามชาติการครับโอ้โหอยุธยาครับบุกมาชนะนครศรียูไนเต็ดไปได้5-1ครับ